ร่องรอย พระมหามงกุฎและของที่ราชวงศ์ไทยพระราชทานกษัตริย์กัมพูชา สมัยรัตนโกสินทร์ ภาพ ซ้าย สมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารทรงพระมหามงกุฎต่อในพระหัตถ์ทรงพระแสงกระบี่ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งของที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้เมื่อครั้งอภิเษกสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี พระองค์ด้วง กลาง พระมหามงกุฎที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทาน สมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารกษัตริย์กัมพูชาและเครื่องทรงพระเศียรพระเจ้ากรุงกัมพูชา ภาพถ่ายเก่าในสมัยอาณานิคมของฝรั่งเศส ขวา สมเด็จพระศรีสวัสดิ์ทรงพระมหามงกุฎ ร่องรอย พระมหามงกุฎและของที่ราชวงศ์ไทยพระราชทานกษัตริย์กัมพูชา สมัยรัตนโกสินทร์ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นประเทศกัมพูชามีสงครามความวุ่นวายภายในหลายครั้ง เป็นเหตุให้พระราชวงศ์กัมพูชาหลายพระองค์ได้เสด็จเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ได้แก่พระองค์เอง นักองค์เอง ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์สงวนพระองค์พิมพ์พระองค์อิ่มและพระองค์ด้วงในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมทั้งพระองค์ราชาวดีและพระองค์ศรีสวัสดิ์ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปรากฏหลักฐานเป็นธรรมเนียมว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเป็นต้นมาเมื่อถึงเวลาอันสมควรที่พระราชวงศ์กัมพูชาจะกลับไปครองราชสมบัติในกัมพูชา ก็จะมีการอภิเษกพระราชวงศ์กัมพูชาโดยมีการพระราชทานพระสุพรรณบัตรและสิ่งของพระราชทานต่างๆที่เป็นเครื่องประกอบอิสริยยศเช่นมหามงกุฎพระมาลาและอื่นๆรวมทั้งเครื่องราชูปโภคต่างๆออกไปยังกัมพูชาด้วย ทั้งนี้เนื่องจากในเวลานั้นกัมพูชามีฐานะเป็นประเทศราชของไทย ธรรมเนียมนี้ได้มีการปฏิบัติสืบเนื่องมาจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งถือเป็นครั้งสุดท้ายที่ไทยได้มีส่วนร่วมในการอภิเษกกษัตริย์กัมพูชา เนื่องจากหลังจากนั้นกัมพูชาได้ตกเป็นรัฐในอารักขาและอาณานิคมของฝรั่งเศสตามลำดับ บทความนี้จึงเป็นการศึกษาเกี่ยวกับพระมหามงกุฎและสิ่งของพระราชทานกษัตริย์กัมพูชาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น อันแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างไทยกับกัมพูชาในสมัยนั้น และน่าจะเป็นข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างธรรมเนียมการพระราชทาน พระมหามงกุฎและสิ่งของอื่นๆที่พระราชทานไปยังกัมพูชากับสิ่งของที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานไปยังประเทศต่างๆในตะวันตกในเวลาต่อมา ภาพ สิ่งของพระราชทานสมเด็จพระนารายณ์รามาราชาธิบดี พระองค์เอง ในปีพ.ศ.
2337 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมีพระราชดำริว่า
ก็ปุ่นเลย
พระองค์เองมีพระชนได้ 21 พรรษาควรเสด็จกลับออกไปครองราชย์ในกรุงกัมพูชา จึงพระราชทานนามและพระสุพรรณบัตร
สนามบิน
รวมทั้งสิ่งของต่างๆสำหรับการอภิเษกพระองค์เองให้เป็นกษัตริย์กัมพูชา ดังปรากฏความในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ว่า ครั้นออกพรรษานักพระองค์เองลาสิกขาบทแล้ว ทรงพระราชดำริจะให้นักพระองค์เองออกไปครองกรุงกัมพูชาสืบวงศ์ต่อไป จึงพระราชทานนามแก่นักพระองค์เอง ให้เป็นสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีศรีสุริโยพันธ์บรมสุรินทรามหาจักรพรรดิราชบรมนาถบพิตรเจ้ากรุงกัมพูชา นอกจากนี้ยังปรากฏรายละเอียดเกี่ยวกับพระสุพรรณบัตรและสิ่งของพระราชทานพระองค์เองในจดหมายเหตุรัชกาลที่หนึ่งเรื่อง ตั้งให้พระองค์เองเป็นพระนารายณ์ราชาธิราชกรุงกัมพูชา ว่า วัน 6 10 6 ค่ำจุลศักราช 1156 ปีขานช่อศกเพลา2 โมงเช้าสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวเสด็จออกขุนนางณชาลาฝ่ายประจิมทิศริมพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานทรงขนานพระนามพระองค์เองพระราชทานให้ออกไปครองราษฎรณกรุงกัมพูชาธิบดีพระยาพระคลังได้ทูลอองด้วยลักษณะพระนามในพระสุพรรณบัตร ครั้นณวัน 5 1 7 ค่ำปีขานช่อศกเพลาชาวอาลักษณะเชิญพานพระสุพรรณบัตรมาไว้ศาลาลูกขุน ครั้นเพลาบ่ายในวันนั้นพญาพระเขมนแต่งดอกไม้ธูปปอเทียนมาถวายบังคม แล้วเชิญพานพระสุพรรณบัตรแห่ไปณตำหนักเจ้าพระองค์เอง อหนึ่งสมเด็จบรมนาถบรมบพิตรพระเจ้าอยู่หัวบรมธรรมมฤคมหาราชาธิราชเจ้าพระราชทาน พระสาริกบรมธาตุอย่างกลางอย่างน้อย10 พระองค์ใส่พระโกตอนาคชั้นนอกพระโกตอทองคำชั้นในไว้สำหรับได้นอมัดการบูชาเป็นมหาสวัสดิมงคลอันประเสริฐ แล้วนิมนต์ปรพระสงฆ์คอเขมนซึ่งเข้ามาอยู่กรุงเทพมหานคร ได้เรียนพระไตรปิฎกทำชำนาญออกไปชำระพระพุทธศาสนาณกรุงกัมพูชาธิบดี 21 รูปมีมหาเอกเป็นปรทาน อหนึ่งพระราชทานเรือพระที่นั่งศรีสักราชผูกเครื่องครบให้เจ้าพระองค์คอเองผู้เป็นสมเด็จพระเจ้ารามาธิบดี
ยัง
ทรงพระราชทานเรือดั้งชัก3 คู่อหนึ่งพระราชทานปืนคาบศิลา300บอกปากลกกสุนดินปอสิวพร้อมไปไว้สำหรับเมือง
หมู่และ11เลย
สิ่งของพระราชทานสมเด็จพระอุทัยราชา พระองค์จันทร์ เมื่อสมเด็จพระนารายณ์รามาราชาธิบดี
ผมเก้า
ครองกรุงกัมพูชาได้เพียง3 ปีก็ทิวงคตพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
แต่มันมี
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จฟ้าทละหะปก เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินกัมพูชา และทำนุบำรุงพระโอรสทั้งสี่พระองค์ของสมเด็จพระนารายณ์รามาราชาธิบดี จนถึงปีพ.ศ.
2349 สมเด็จฟ้าทละหะ ปก เห็นว่าตนเองชราลงแล้วพระองค์จันทร์พระโอรสองค์ใหญ่ในสมเด็จพระนารายณ์รามาราชาธิบดี พระองค์เองมีอายุได้ 16 ปีแล้วสมควรว่าราชการแผ่นดินได้สมเด็จฟ้าทละหะ ปก จึงพาพระองค์จันทร์และพระองค์สงวนพระอนุชา เข้ามาที่กรุงเทพมหานครขอให้ทรงตั้งพระองค์จันทร์เป็นกษัตริย์ปกครองกัมพูชา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงทรงพระกรุณาตั้งพระองค์จันทร์เป็นสมเด็จพระอุทัยราชาธิราชรามาธิบดี และพระราชทานชฎาเครื่องยศและเครื่องสูงตามอย่างเจ้าประเทศราชให้ออกไปครองกรุงกัมพูชา ดังปรากฏความในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ว่า ครั้นมาถึงณวันจันทร์เดือน 8 ทุติยาสาทอขึ้น5 ค่ำจึงทรงพระกรุณาตั้งนักพระองค์จันทร์เป็นองค์สมเด็จพระอุทัยราชาธิราชรามาธิบดีศรีสุริโยพันธ์บรมสุรินทรามหาจักรพรรดิราชบรมนาถบพิตรสถิตเป็นอิศวรกัมพุชรัฐราชโอภาสชาติวรวงศ์ดำรงกรุงกัมพูชาธิบดีศรียโสธรนครอินทปัตกุรุรัฐบุรีรมย์อุดมมหาสถานเจ้ากรุงกัมพูชาพระราชทานชฎาเครื่องยศเครื่องสูงตามอย่างเจ้าประเทศราชโปรดให้ไปครอบครองบ้านเมืองต่อไป
การรอญาติแจ้งมา
นอกจากนี้ยังปรากฏในจดหมายเหตุรัชกาลที่หนึ่งเรื่อง
ใจ
ตั้งให้พระองค์คอจันเป็นพระองค์คออุทัยธิราชกรุงกัมพูชา ว่าฝ่ายพญาพระเขมนแต่งดอกไม้ธูปเทียนมากราบถวายบังคม แล้วเชิญพานพระสุพรรณบัตรแห่ไปตำหนักพระองค์คอจันที่เสด็จจออยู่นั้น พระราชทานเครื่องราชบริโภค จากหลักฐานในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ขำบุญนาค แสดงให้เห็นว่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเมื่อมีการสถาปนาพระองค์จันทร์ไปเป็นกษัตริย์กัมพูชา
หน่วยไหนออกไปก็เป็น 10%ไป
ได้พระราชทานเครื่องยศเพียงชฎา
หน่วยไหน ออกไปอ่ะ แต่หน่วยที่มันไป
ซึ่งเป็นเครื่องยศของเจ้าประเทศราช
สนับสนุนอยู่ยังบ่ออก
ยังไม่ได้พระราชทาน
เอ้ยบ่ไหวอ่ะ
พระมหามงกุฎออกไปแต่อย่างใด
ไหว
ภาพ สิ่งของพระราชทานสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี
มันสิเหลือ
พระองค์ด้วง ในรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ลุงก็บ้านนี่
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงหเสนี เป็นแม่ทัพใหญ่ผู้สำเร็จราชการยกทัพไปรบกับเวียดนามในกัมพูชา และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี พระองค์ด้วง ออกไปในกองทัพด้วยในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานสิ่งของต่างๆหลายอย่างให้กับสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี โดยเฉพาะเมื่อปีพ.ศ. 2390 เมื่อเสร็จสงครามกับเวียดนามมีการอภิเษกพระองค์ด้วงเป็นสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาเพชรพิชัยคุมเครื่องซึ่งในบรรดาสิ่งของที่พระราชทานในคราวนี้มีพระมหามงกุฎและพระมาลาพระเศร้าสะเทินขนยอดเกี้ยวยี่กาลงยาราชาวดีประดับพลอย และอื่นๆรวมอยู่ด้วยดังปรากฏหลักฐานในจดหมายเหตุรัชกาลที่ 3 เรื่อง บัญชีรายชื่อสิ่งของพระราชทานองค์พระหริรักษ์ทั้ง3คราวจศ 1202 ถึง 1209 ว่า พระราชทานองค์ด้วงเป็นพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี วันพุธเดือน2ขึ้น14ค่ำปีมะแมนกศกพระมหามงกุฎองค์หนึ่งพระมาลาพระเศร้าสะเทินขนยอดเกี้ยวยี่กาลงยาราชาวดีประดับพลอยองค์หนึ่งพระธรรมรงค์รังแตนเพชร2ทับทิม1มรกต1รวม4วงพระแสงกระบี่ฝักด้ามทองกรงมือทอง1ทานพระกรเครื่องทอง1เครื่องสูงตีพิมพ์สำรับ1มีเครื่อง5ชั้น5คู่ขาวแดงเขียวม่วงน้ำเงินสิ่งละคู่บางแทรก3คู่ขาวแดงม่วงสิ่งละคู่ รวม1บางพระศูนย์องค์1พระกรดกำมะหยี่ปักทองแผ่นลวด1พระราชยานมีบอกกำมะหยี่1หมอนอิงผ้าขาว1รวมเป็น1พระเสลี่ยงมีบอกกำมะหยี่1หมอนอิงหมด1รวมเป็น1เสื้อทรงประพาสกำมะหยี่แดงเครื่องทรง1ตัดระกำไหมอย่างน้อยแดง1ครุยกรองทองพื้นขาว1รวมเป็น4เจระบาทเข้มขับสาย1สนับเพลาเข้มขับริ้วม่วงมีเชิงงอ1เข้มขับสังเวียนกรวยเชิงแดงผืน1ผ้าลายพระกระบวรกรวยเชิงพื้นขาวผืน1รวมเป็น17รายการ พงศาวดารเขมรฉบับพระยาราชเสนาเดชได้กล่าวถึงเหตุการณ์ตอนนี้ไว้ว่า เจ้าพญาบดินทร์เดชาบอกข้อราชการเข้ามาว่ารบกับยอวรมีชัยชนะที่อุด้งและยอวรทำสัญญากับเขมรมาณกรุงเทพมหานครพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวยกความชอบเจ้าพญาบดินทร์เดชาแล้วให้นามเมืองอุด้งเป็นเมืองอุด้งมีชัยโปรดเกล้าให้พระองค์ดวงเป็นเจ้าประเทศราชณวันจันทร์แรม5ค่ำเดือน2ศักราช 1209 ปีมะแมนกศกเวลาเช้า3โมงกับบาทหนึ่งอาลักษณ์จารึกพระนามพระองค์ดวงลงพระสุพรรณบัตรลงกล่องเงินถมยาดำกล่องงาชั้นนอก พญาเพชรพิชัยจางวางล้อมพระราชวังซึ่งเป็นที่เจ้าพญาธรมาเสือพี่เจ้าพญาธรมามั่งเดี๋ยวนี้เชิญพระสุพรรณบัตรกับสุภอักษรตราพระราชสีห์ออกไปให้เจ้าพญาบดินทร์เดชาที่สมุหนายกโอดกอพระองค์ดวงออกจากกรุงเทพมหานครวันพุธขึ้น14ค่ำเดือน2ปีมะแมนกศกโอดกอองค์ดวงเป็นองค์พระหริยรักรามหาอิสราธิบดีครองกรุงกัมพูชาอยู่ณเมืองอุด้งมีชัยณวันศุกร์ขึ้น5ค่ำเดือน4ศักราช 1209 ปีมะแมนกศก ราชพงศาวดารกรุงกัมพูชากล่าวถึงเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงหเสนี จัดการพระราชพิธีปราบดาภิเษกสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี พระองค์ด้วง ขึ้นที่เมืองอุดงลือชัยในปีพุทธศักราช 2390 ว่า ครั้นถึงณวันขึ้น3ค่ำเดือน 4 ปีมแม่นกสศาลากอไก่ 1209 จัดการพระราชพิธีอภิเษกสมเด็จพระองค์ด้วง พระชนมายุ 52 ปีขึ้นเสวยราชสมบัติทรงพระนามพระบาทสมเด็จพระราชโองการพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี
จักมือ
พระศรีสุริโยพันธรรมิกวโรดมบรมสุรินทรามหาจักรพรรดิราชบรมนาถบรมบพิตรสถิตเป็นอิศวรยอดรัฐราชโอภาสชาติวงศ์
ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานไปได้อยู่
บำรุงกัมพูชามหาอินทปัตนครบวรอดิเรกเอกราชขัดโยมหาธิบดินทร์นรินทรวิสุทธิอุดมบรมบพิตรพระองค์ได้ปราบดาภิเษกเสวยราชสมบัติ ประทับอยู่ณกรุงอุด้งฤาชัย จากหลักฐานที่กล่าวมาแสดงว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ผม
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อภิเษกพระองค์ด้วงเป็นสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี พระองค์ด้วง นั้นได้พระราชทาน พระมหามงกุฎสำหรับการอภิเษกสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี พระองค์ด้วง ด้วยรวมทั้งยังมีเครื่องยศและเครื่องสูงอื่นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใช้ในการประกอบพิธีราชาภิเษกสมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารในเวลาต่อมา ภาพ สมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารและพระมหามงกุฎพระราชทาน สิ่งของพระราชทานสมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตาร พระองค์ราชาวดี หลังจากสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี พระองค์ด้วง ที่วงคตในปีพ.ศ. 2403 ขุนนางทั้งหลายอัญเชิญพระองค์ราชาวดี ซึ่งเวลานั้นทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์มหาอุปราชขึ้นครองราชย์ครั้นสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์ทรงขึ้นครองราชย์แล้วจึงทรงส่งขุนนางเข้ามากราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถึงข่าวการที่วงคตของสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดีให้ทรงทราบ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระองค์ศรีวัฏฐาซึ่งในเวลานั้นเข้ามาประทับอยู่ในกรุงเทพมหานคร ออกมายังกัมพูชาพร้อมกับพระพิเรนทรเทพ เพื่อช่วยงานพระศพของพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี เมื่อพระองค์ศรีวัฏฐาเสด็จออกมาถึงเมืองอุดง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเขมรในขณะนั้น พระองค์ก็เริ่มรวบรวมสมัครพรรคพวกเตรียมก่อการกบฏ ต่อมาสนองโสได้หลบหนีเข้าไปอยู่ในตำหนักของพระองค์ศรีวัฏฐา สมเด็จพระนโรดมจึงทราบว่าพระองค์ศรีวัฏฐาคิดก่อการกบฏสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์จึงโปรดให้ออกยาวิบุลราชเสนา แบนนำทหารหลวงไปล้อมจับสนองโส ที่ตำหนักพระองค์ศรีวัฏฐา พระองค์ศรีวัฏฐาเห็นทหารมาล้อมพระตำหนักเช่นนั้น จึงทรงให้สนองโสกับมโนแก้วนำทหารจำนวน 50 คนออกรบทหารของออกยาวิบุตรราชเสนาใช้ปืนยิงตอบโต้ถูกทหารของพระองค์ศรีวัฏฐาเสียชีวิตไปประมาณ 8 คนพระองค์ศรีวัฏฐาและพระองค์สิริวงศ์เห็นท่าว่าจะสู้ไม่ได้ก็ควบม้าหลบหนีออกจากพระตำหนักมาได้ ส่วนสนองโสกับมโนแก้วพร้อมด้วยทหารสามารถแหกกวงล้อมหนีออกไปได้เช่นกัน พระองค์ศรีวัฏฐาได้ตั้งสนองโสให้เป็นที่ออกยามหาฤทธิ์รงชาญชัย และให้มโนแก้วเป็นที่ออกยากำแหงโยธา ทั้งสองได้ชักชวนชาวบ้านแถบเมืองบาพนมมาเป็นพรรคพวกได้อีกจำนวนมาก ออกยาทำเดโชเจ้าเมืองบาพนมจัดทัพออกไปสู้กับพวกกบฏ แต่เนื่องจากขาดทัพหนุนจึงถูกตีแตกกลับมาทุกครั้ง จึงต้องหนีไปตั้งหลักที่กำปงศาลา สนองโสกับมโนแก้วจึงนำทัพบุกยึดเมืองพนมเปญได้สำเร็จ เมื่อสมเด็จพระนโรดมทราบข่าวว่าสนองโสยึดเมืองพนมเปญได้แล้ว พระองค์จึงตัดสินพระทัยอพยพพระบรมวงศานุวงศ์และเครื่องราชาภิเษกทั้งปวง ซึ่งน่าจะรวมทั้ง
มีแต่ผู้ที่ในปืมในหม่องลูกดีแหละ
พระมหามงกุฎ ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้สมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี
ทำไมล่อแรงเกินที่เลย
พระองค์ดวงเข้าไปประทับที่เมืองพระตะบองทิ้งเมืองอุดงมีชัยให้สมเด็จพระหริราชดนัยไกรแก้วฟ้า
ปืมใน ลืมในลัง ใน เออ
พระองค์ศรีสวัสดิ์เป็นผู้รักษาเมือง
ส่งกับบ้าน
เมืองพระตะบองในเวลานั้นขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร มีพระยาคทาธรธรณินเป็นเจ้าเมือง สมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์ได้มีสุภอักษรเข้ามายังกรุงเทพมหานคร ขอกองทัพไทยให้เข้ามาช่วยปราบปรามความวุ่นวาย เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบจึงโปรดให้รับสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์เข้าไปประทับยังกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์จึงเสด็จเข้าไปประทับที่กรุงเทพมหานคร เป็นการชั่วคราวพระองค์ได้นำเครื่องราชาภิเษกเข้าไปกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะพระขันราช และมงกุฎราช เนื่องจากเวลานั้นสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์ยังมิได้ทรงจัดพระราชพิธีราชาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชาอย่างเป็นทางการ หลังจากพวกกบฏอันมีสนองโส และมโนแก้วเป็นหัวหน้าบุกยึดเมืองพนมเปญได้แล้วก็ยกทัพมาตีเมืองอุดง
นี่แหละมัน
เมื่อกบฏล้อมเมืองอุดง แล้วสมเด็จพระหริราชดนัยไกรแก้วฟ้าทรงเจรจากับพวกสนองโส
สั่น
กับมโนแก้วจึงได้เมืองอุดงมีชัย
ใช่
พวกขบฏได้กวาดต้อนเอาพระราชทรัพย์ที่เหลืออยู่ในพระคลังไปจนหมดสิ้น และขนเอาทรัพย์สินชาวบ้านชาวเมืองไปด้วย
ชาวบ้านเขานี่
ต่อมาเมื่อออกยามนตรี แก่ร่วมมือกับออกยาธรรมา ปก พร้อมด้วยบรรดาขุนพลทั้งหลายนำทัพเข้าขับไล่ออกยากำแหงโยธาออกจากเมืองอุดง มีชัยได้สำเร็จ และยังสามารถขับไล่พวกกบฏออกจากเมืองพนมเปญได้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระยามนตรีสุริยวงศ์ชุ่ม พระยาบริรักษ์ราชาและเจ้าหมื่นศรีสอนรักนำทหารไทยคุ้มกันสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์กลับมาเมืองเขมรโดยทางชลมารครวมเวลาประทับในกรุงเทพมหานครได้ 105 วันขบวนเสด็จกลับมาขึ้นฝั่งที่ท่าเมืองกำปอด พระราชพงศาวดารกรุงกัมพูชากล่าวว่า สมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์เสด็จเข้าสู่เมืองอุดงมีชัยเมื่อวันแรม 11 ค่ำเดือน 4 ปีระกาตรีศก 1223 ตรงกับปีพ.ศ. 2404 เพราะหลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2406 อัดเมราลอแม่ทัพเรือฝรั่งเศส ดูดัตเดลาเก ได้เสนอเรื่องสนธิสัญญาให้กัมพูชาอยู่ภายใต้การอารักขาของฝรั่งเศส ในเดือนกรกฎาคมพลเรือเอกกรอนดิแยข้าหลวงใหญ่ของแคว้นโคชินจีนได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนโรดมณเมืองอุดงมีชัยและเสนอให้กัมพูชาอยู่ภายใต้ความคุ้มครองของฝรั่งเศส ในที่สุดสมเด็จพระนโรดมจำต้องลงพระนามในสนธิสัญญาฉบับนี้ พงศาวดารเขมรฉบับปลีกได้กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ว่า อยู่มาอัดมิราลอแม่ทัพเมืองไซไร่งอนให้ขุนนางฝรั่งเศสดอขึ้นมาพูดจาทำสัญญาแต่เมืองเขมร องค์พระนโรดม ต้นฉบับชำรุด ไม่ทำสัญญาก็กลัวบ้านกลัวเมืองจะเกิดเหตุต่างๆ จึงได้ปรึกษาพร้อมด้วยพระยาพระเขมรทำสัญญากับขุนนางฝรั่งเศส แล้วก็บอกข้อความเข้ามาณกรุงเทพมหานคร ท่านเสนาบดีทั้งปวงปรึกษาเห็นว่า เมืองเขมรเป็นเมืองขึ้นกรุงเทพมหานคร มาช้านานจะไม่ให้องค์พระนโรดมพระยาพระเขมรทำสัญญาไว้ต่อกรุงเทพมหานคร บ้างเห็นไม่ควรจึงได้ให้พระยาราชวรานุกูลแม่ทัพกลับออกไปพูดจาทำสัญญากับเขมร ครั้นมองชิเอโอบาเรสกงสุลฝรั่งเศสไปจัดการเมืองยวนเสร็จแล้วเข้ามากรุงเทพมหานคร ท่านเสนาบดีได้เอาสัญญาเมืองเขมรทำไว้แก่กรุงเทพมหานคร เขมรทำให้ฝรั่งเศสมาปรึกษาการหารือกันก็เรียบร้อยทั้งสามฝ่าย หลังจากนั้นรัฐบาลฝรั่งเศสและไทยได้ร่วมกันจัดการราชาภิเษกสมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. หลังจากนั้นรัฐบาลฝรั่งเศสและไทยได้ร่วมกันจัดการราชาภิเษกสมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2407 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชาภิเษกมาเพื่อใช้ในพิธีราชาภิเษกสันนิษฐานว่าเครื่องราชาภิเษกนี้น่าจะเป็นชุดเดียวกับที่สมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารนำเข้าไปไว้ที่กรุงเทพมหานคร เมื่อครั้งเกิดสงครามกับพระองค์วัฏฐา การที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระสุพรรณบัตรเครื่องอิสริยยศและเครื่องสูงต่างๆสำหรับการราชาภิเษกสมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารปรากฏในเอกสารเช่นพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวดังความตอนหนึ่งในพระราชหัตถเลขาฉบับที่10พระราชหัตถเลขาถึงองค์พระนโรดมณกรุงกัมพูชาว่า ท่านเสนาบดีผู้ใหญ่ได้ฟังดังนี้แล้วปรึกษาเห็นพร้อมกันจะให้พระยามนตรีสุริยวงศ์คุมสุพรรณบัตรและเครื่องอิสริยยศทั้งปวงออกไปทำการอภิเษกแก่เธอให้ทันในเดือน6เป็นเดือนฤกษ์ดี นอกจากนี้ยังปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่4ฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ขำบุญนาคว่าครั้นเมื่อในเดือน6ขึ้น15ค่ำจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยามนตรีสุริยวงศ์คุมเครื่องอิสริยยศสุพรรณบัตรไปเสกองค์พระนโรดม ส่วนพงศาวดารเขมรฉบับปลีกได้กล่าวถึงเหตุการณ์ตอนนี้ไว้ว่าต้นฉบับชำรุดเบญจศกศักราช 1225 ปีจึงโปรดให้พระยามนตริสุริยวงศอเชิญพระสุพรรณบัตรและเครื่องอิสริยยศเครื่องบริวารยศพร้อมด้วยมองชิเออโอบาเรสอกงสุลฝรั่งเศสลงเรือออกไปทำการอภิเษกองค์พระนโรดมเป็นองค์สมเด็จพระนโรดมบรมเทวาวตารเจ้ากรุงกัมพูชาธิบดีแต่ณวันศุกร์แรม 14 ค่ำเดือน 6 ศักราช 1226 ปีชวดฉศก จากหลักฐานต่างๆที่กล่าวมาแสดงให้เห็นว่าในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีการพระราชทานพระสุพรรณบัตรเครื่องอิสริยยศและเครื่องสูงสำหรับการราชาภิเษกสมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารด้วย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงพระนิพนธ์ถึงพระมหามงกุฎและเครื่องทรงพระเศียรพระเจ้ากรุงกัมพูชาไว้ในหนังสือนิราศนครวัดว่า ได้บอกเขาไว้ว่าอยากดูเครื่องต้นเขาเชิญเครื่องทรงพระเศียรพระเจ้ากรุงกัมพูชามาตั้งให้ดูสี่องค์และอธิบายให้ทราบคือพระมหามงกุฎลงยาซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานนั้นสำหรับทรงราชาภิเษกและทรงเลียบพระนครกระบวนราบพระมาลาเศร้าสะเทินเหมือนอย่างต่างกรมทรงในกรุงเทพมหานครซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานสำหรับทรงเลียบพระนครกระบวนม้าพระชฎาห้ายอดทองเกลี้ยงมียอดใหญ่อยู่กลางยอดน้อยอยู่สี่ทิศสร้างขึ้นในกรุงกัมพูชาสำหรับทรงเลียบพระนครกระบวนรถพระมาลาทรงประพาสพื้นตัดเครื่องทองทำในกรุงกัมพูชาสำหรับทรงเลียบพระนครกระบวนช้างก็ดูชอบกลอยู่ ซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วสันนิษฐานว่าเครื่องอิสริยยศเหล่านี้น่าจะเป็นชุดเดียวกันกับที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้สมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดีพระองค์ด้วงและสมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารได้นำเข้ามาในกรุงเทพมหานครเมื่อเกิดกบฏวัฏฐาต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้พระราชทานกลับมาเพื่อใช้ในพิธีราชาภิเษกสมเด็จพระนโรดมบรมเทวาวตาร สอดคล้องกับในภาพเก่าการขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตาร ในภาพจะเห็นเครื่องอิสริยยศในพิธีราชาภิเษกไว้ประกอบด้วย พระมหามงกุฎพระมาลาเส้าสะเทินและพระแสงกระบี่ฝักด้ามทองซึ่งปรากฏรายการในสิ่งของพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรวมอยู่ด้วย ดังนั้นเครื่องอิสริยยศที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้สมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารจึงน่าจะเป็นชุดเดียวกับที่ใช้ในการราชาภิเษกสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี พระองค์ด้วง นั่นเอง ภาพ พระองค์ราชาวดีซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารกษัตริย์กัมพูชา บทสรุป พระมหามงกุฎและเครื่องอิสริยยศที่ไทยได้พระราชทานให้กษัตริย์กัมพูชาในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์มีความแตกต่างจากเครื่องมงคลราชบรรณาการที่ไทยได้มอบให้ประเทศต่างๆในยุโรปและอเมริกาเนื่องจากเครื่องมงคลราชบรรณาการเหล่านั้นไทยได้มอบให้เพื่อเป็นเครื่องแสดงทางพระราชไมตรีระหว่างประเทศไทยกับประเทศต่างๆเหล่านั้นเช่นอังกฤษฝรั่งเศส แต่สำหรับพระมหามงกุฎและเครื่องอิสริยยศที่ไทยได้พระราชทานให้กษัตริย์กัมพูชาในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นสิ่งที่ไทยได้พระราชทานให้กับกษัตริย์กัมพูชาในฐานะเครื่องอิสริยยศของเจ้าประเทศราช เห็นได้จากสิ่งของต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระราชทานให้สมเด็จพระนารายณ์รามาราชาธิบดี พระองค์เอง และสมเด็จพระอุทัยราชา พระองค์จันทร์ ซึ่งมีชฎา ซึ่งเป็นเครื่องยศของเจ้าประเทศราช ยังไม่ได้มีการพระราชทาน พระมหามงกุฎเป็นเครื่องอิสริยยศแต่อย่างใด ต่อมาในรัชกาลที่3หลังสงครามอานามสยามยุทธพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทาน พระมหามงกุฎและเครื่องอิสริยยศสำหรับการราชาภิเษกสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี พระองค์ด้วง ซึ่งได้ใช้สืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลสมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตาร ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าพระมหามงกุฎที่ไทยได้พระราชทานให้กษัตริย์กัมพูชา เป็นเครื่องอิสริยยศประกอบความเป็นเจ้าประเทศราชแตกต่างจากการพระราชทานเป็นเครื่องมงคลราชบรรณาการแสดงทางพระราชไมตรีไปยังประเทศในยุโรปดังได้กล่าวมา อย่างไรก็ตามบทความนี้เป็นเพียงการศึกษาเบื้องต้นอันควรมีการศึกษาในรายละเอียดต่อไป